นักศึกษาเจอกันสัปดาห์ที่สี่นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเรียนในส่วนของอ่าระบบนิเวศนะคะ อาจารย์ชื่อสรัญญาวิเศษชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าระบบนิเวศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าความหมายของระบบนิเวศมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยเนาะ ระบบนิเวศเนี่ยมันคือความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของอ่าสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตกับที่อยู่อาศัยหรือสิ่งมีชีวิตกับธรรมชาตินะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ของมันนะคะ ทีนี้ในส่วนของประเภทของระบบนิเวศ ประเภทของระบบนิเวศเนี่ยเราจะแบ่งออกด้วยกันสามประเภทนะคะ ก็คือมีระบบนิเวศแบบเปิดแบบปิด แล้วก็เป็นแบบโดดเดี่ยวนะคะ ซึ่งชื่อมันเนี่ยความหมายมันจะตรงกับชื่อเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในส่วนของระบบนิเวศแบบเปิดกันนะคะ ว่ามันคืออะไรนะ ถ้าเป็นในส่วนของระบบนิเวศแบบเปิดนะคะ มันคือระบบนิเวศที่มีการถ่ายทอดนะคะ หรือว่าการถ่ายเทในส่วนของสารอาหาร และพลังงานระหว่างระบบภายนอกกับระบบนิเวศภายในนะคะ อันนี้คือมันจะมีความสัมพันธ์กัน เอาง่ายๆเลย ถ้าเป็นระบบเปิดเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ กับระบบนิเวศเนี่ยมันมีการถ่ายทอดพลังงานกัน อย่างเช่นสระน้ำทุ่งหญ้าป่าไม้เป็นต้นนะคะ ต่อไปถ้าเป็นในส่วนของระบบปิด ถ้าเป็นระบบปิดก็คือเป็นระบบที่มีการถ่ายเทพลังงานนะคะ แต่ไม่มีการถ่ายเทสารอาหารงงไหม ก็คือถ้าเป็นแบบปิดเนี่ยมันเป็นระบบนิเวศที่มีเฉพาะการถ่ายเทพลังงานอย่างเดียว ก็คือเป็นพวกแสงสว่างอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงาน แต่มันจะไม่มีการถ่ายเทสารอาหารโดยเด็ดขาดนะคะ อย่างเช่นตู้ปลา ตู้ปลาเนี่ยเราตู้ปลาเนี่ยเขาได้รับอาหารจากมนุษย์ให้ถูกไหม เขาไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนถ่ายเทอาหารหรือว่าไม่มีการสังเคราะห์แสงในส่วนของใต้น้ำถูกไหมคะ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบปิดนะคะ ต่อไปถ้าเป็นระบบนิเวศแบบโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวก็คือว่าไม่มีทั้งการถ่ายเทสารอาหาร แล้วก็ไม่มีการถ่ายเทพลังงานด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของระบบแบบโดดเดี่ยวนะคะ ก็คืออยู่ตัวคนเดียว ปิดมิดชิดเลย ไม่ให้อาหาร ไม่ให้แสงอะไรเข้าผ่านนะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างเนาะ ต่อไปถ้าเป็นในส่วนของกลุ่มระบบนิเวศ กลุ่มของระบบนิเวศของเราเนี่ย เราแบ่งออกด้วยกันสองระบบใหญ่ๆนะคะ กลุ่มระบบนิเวศเนี่ยอ๋อเราแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเลยก็เป็นระบบนิเวศธรรมชาติใกล้ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติใกล้ธรรมชาติอย่างเช่นอะไร ถ้าเป็นธรรมชาติใกล้ธรรมชาติเนี่ยก็คือเป็นระบบที่ต้องพึ่งพาพลังงานจากดวงอาทิตย์ นะคะ เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองระบบ แบ่งได้อะไรบ้าง ก็คือระบบนิเวศแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งแหล่งน้ำเนี่ย ถ้าเราจะสังเกตมันไม่ได้มีแค่น้ำจืดอย่างเดียวถูกไหม มันจะมีลักษณะของน้ำที่มีทั้งน้ำเค็ม น้ำกร่อย น้ำจืดนะคะ ซึ่งเราแบ่งได้ทั้งหมดสามชนิด สามประเภทนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเป็นระบบนิเวศน้ำจืดเนี่ย อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นแม่น้ำ อันเนี้ยแม่น้ำในประเทศเราเนี่ยนะคะ ยกเว้นทะเลนะคะ ถ้าเป็นทะเลส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเค็มถูกไหม ถ้าน้ำกร่อยเนี่ยจะมีน้ำเค็มผสมนิดนึง ไม่ ไม่เค็มมากนะคะ ทำให้ความเค็มในส่วนตรงนี้น้ำทะเลกับน้ำจืดเนี่ยมันผสมกัน คือมันจะมีความเค็มอยู่แต่ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มเหมือนเค็มออกทะเลไปเลยนะคะ ซึ่งระบบนิเวศน้ำกร่อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่อย่างเช่นอะไรคะ จะเป็นพวกป่าชายเลนอยู่เนาะ เป็นในส่วนของป่าชายเลน หรือบางทีเนี่ยเป็นพวกปูทะเลปลากระบอกนะคะ ที่อยู่พวกป่าชายเลนพวกนี้อยู่ในน้ำกร่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของน้ำเค็ม น้ำเค็มเนี่ยอย่างเช่นอะไร น้ำเค็มอย่างเช่นพวกสัตว์ทะเลนะคะ พวกแนวปะการัง พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวกปลาที่อยู่ในน้ำลึกนะคะ ส่วนน้ำจืดก็คือน้ำบ้านเรานี่แหละนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าระบบที่สองคืออะไร ถ้าเป็นระบบที่สองเนี่ย เป็นระบบเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำแล้วถูกต้องไหม ต่อไประบบนิเวศบนบกนะคะ ซึ่งระบบนิเวศบกเนี่ยมันจะมีชนิดและลักษณะของพื้นดินเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกของระบบนิเวศนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกอยู่สองลักษณะ ก็คือเป็นนิเวศถึงบก อ่า ถึงบกคล้ายๆกึ่งบกนี่แหละค่ะ แล้วก็ระบบนิเวศที่อยู่บนบกเลย อย่างเช่นอะไร ถ้าเป็นกึ่งบกก็อย่างเช่นพวกป่าพุนะคะ เป็นพวกป่าพุ ถ้าเป็นกึ่งบกนะ เพราะว่าอะไรอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในน้ำ อีกครึ่งหนึ่งจะอยู่บนบกเลยนะคะ ก็คือมันไม่ได้ถือว่ามันอยู่บนบก มันเป็นกึ่งๆอ่ะ อย่างเช่นป่าพุ ป่าชายเลนนะคะ แต่ถ้าเป็นบกเลยก็เหมือนที่เราที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ก็คือไม่มีน้ำท่วมเนาะ ก็คือเป็นพวกป่าไม้ เป็นทุ่งหญ้า เป็นทะเลทรายอะไรพวกเนี้ย เขาเรียกว่าระบบนิเวศบกนะคะ สอง ระบบนิเวศเมืองหรืออุตสาหกรรม เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นระบบนิเวศเมืองกับอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะเป็นพวกโรงงานนะคะ เป็นพวกโรงงานหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ หรือว่าเกิดจากการทำกิจกรรมของมนุษย์นะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นอะไร บางทีเนี่ยระบบนิเวศเมืองหรือว่าพวกอุตสาหกรรมเนี่ยมันทำมาเพื่ออำนวยความสะดวก นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ ถูกไหม บางทีเป็นการคิดค้นน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อเอามาให้มนุษย์ได้ใช้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบนิเวศเมืองหรืออุตสาหกรรมนะ ต่อไประบบการเกษตร ถ้าเป็นการเกษตรเนี่ย ก็คือเป็นการทำไร่ทำนาทำสวนของเรานี่แหละนะคะ ทำไร่ทำนาทำสวนเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของระบบนิเวศเกษตรกรรมนะคะ อ่ะ ต่อไปองค์ประกอบนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ย เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ องค์ประกอบของระบบนิเวศเราน่าจะคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งเลยก็คือเป็นส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตอย่างเช่นอะไรบ้าง พวกอนินทรีย์สาร พวกอินทรีย์สารนะคะ สุดท้ายเลยก็เป็นในส่วนของอ่าสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อย่างเช่นอะไรบ้าง ถ้าเป็นอนินทรีย์สารคืออะไรคะ คือเอาง่ายๆว่าพวกนี้มันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าอนินทรีย์สารเนี่ยมันเป็นสารที่ได้จากธรรมชาตินะคะ อาจจะมาจากอ่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นพวกธาตุนะคะ เป็นธาตุอาหารของพืช หรืออาจจะโดยที่พืชเนี่ยสามารถสร้างโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยใช้อนินทรีย์สารก็ได้เพื่อที่จะสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะสำคัญต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน น้ำ ออกซิเจน ไนโตรเจน อันนี้เป็นในส่วนของอนินทรีย์สารทั้งหมดนะคะ เอาง่ายๆ อนินทรีย์สารคือมันไม่มีชีวิต ถูกไหม มันไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปอินทรีย์สาร อันนี้ก็คือไม่มีชีวิตเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นสารที่เราได้จากสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างเช่นพวกไม้ ไม้เนี่ยพอมันตายไปแล้ว มันเน่า มันผุพัง มันจะกลายเป็นอินทรีย์สาร เราสามารถเอาไม้ตัวนั้นเนี่ยไปทำปุ๋ยได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอินทรีย์สาร คืออินทรีย์สารตัวนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราเอาไปทำเป็นปุ๋ย เพื่อที่จะไปบำรุงให้สารอาหารกับพวกพืช พวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นพวกพืชได้นะคะ ต่อไปสภาพแวดล้อมทางกายภาพอย่างเช่นแสงสว่าง อุณหภูมิ ความชื้น ความเป็นกรด ความเป็นเบสของดิน หรือว่าความเค็มนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิตนะสอง ส่วนประกอบที่มีชีวิตก็คือพวกพวกข้าพเจ้านะคะ พวกคุณนะคะ เป็นนิสิตนักศึกษา สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่คนอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่คนอย่างเดียว แต่สิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นพืช ถูกไหม เป็นสัตว์นะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยอะไรที่หายใจได้ นั่นแหละมีชีวิต นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง พืชสัตว์มนุษย์ บางทีอาจจะรวมไปถึงพวกที่ย่อยสลายนะคะ พวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้แบ่งส่วนประกอบที่มีชีวิตเนี่ยออกเป็นสามประเภทนะคะ เราแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่อะไรบ้าง อ่า ได้แก่ผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายถูกไหม ทีนี้ผู้ผลิตเลย ผู้ผลิตเราจะเราพวกเราเนี่ยทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าผู้ผลิตเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งผู้ผลิตในที่นี้ก็คือเป็นผู้ที่สามารถผลิตสารอาหารเองได้ สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้ผลิตที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยจะเป็นพวกพืชถูกไหมคะ จะเป็นพวกพืชถูกไหม ถ้าเป็นผู้ผลิตนะคะ ส่วนผู้บริโภคเราจะแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกันนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกัน ถ้าเป็นแบบแรกนะคะ เป็นแบบที่หนึ่งก็คือผู้บริโภคปฐมภูมิ คือผู้บริโภคระดับชั้นต้น อันนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินพืชโดยตรง กินผักกินหญ้า เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้กินหญ้านะคะ กินผัก หรือบางที อ่า วัวควายกิน กินพืชถูกไหม อ่า กินผักกินหญ้านะคะ แต่ถ้าเป็นผู้บริโภคทุติยภูมิ อันนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร สิ่งมีชีวิตที่ได้รับอาหารจากการกินเนื้อหรือพวกกินเนื้อ สุดท้ายนะคะ ตติยภูมิเนี่ยก็คือเป็นพวกที่กินทั้งพืชทั้งเนื้อ ทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ เหมือนเราเนี่ย เราน่าจะอยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เพราะเรากินได้หมดเลย กินผักกินหญ้านะคะ กินเนื้อเรากินได้หมดเลยนะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ย ผู้ย่อยสลายก็อย่างเช่น แบคทีเรียนะคะ ถูกไหม พวกแบคทีเรีย พวกไวรัสนะคะ พวกเห็ด พวกรา อันเนี้ยนะคะ เป็นผู้ย่อยสลาย มันจะย่อยสลายต่อเมื่อเราไม่ได้หายใจแล้ว ก็คือเราตายไปเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาทำอะไรกับร่างกายเรานะคะ แบคทีเรีย อ่า พวกไวรัสในร่างกายของเรามันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ อ่า ไม่มีใครมาเก็บศพใช่ไหม อ่ะ หนอนชอนชัยน้ำเหลืองน้ำหนองนะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของผู้ย่อยสลายเนาะ อ่ะ ทีนี้ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะคะ หรือบางทีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจรวมไปถึงมนุษย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบใดในระบบนิเวศนะคะ เราจะมีความสัมพันธ์อย่างไร เราจะทำยังไง เราจะเป็นยังไง เราสามารถเลือก สามารถเลือกทำได้นะคะ เราอยากเป็นผู้ล่าเหยื่อไหม ลักษณะของความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อก็คือหนึ่งเลยต้องมีผู้ล่าถูกไหมสองกับมีผู้ถูกล่า ตัวเองเลือกเอาว่าตัวเองจะเป็นผู้ล่าหรือตัวเองจะเป็นผู้ถูกล่านะคะ ผู้ที่ถูกล่าจะเสียเปรียบส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกสัตว์ถูกไหม เสืออ่าเหมือนตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนะคะ ตรงนี้ เสือ เสือหรือสิงโตเนี่ยอ่าสิงโตกับม้าลายนะคะ เสือกับม้าลาย หรืออาจจะเป็นผู้ล่าเหยื่ออ่าผู้ล่าอาจจะมีเล็กลงนิดนึงเนาะอาจจะเป็นไก่จิกหนอนอ่ะหนอนคือเหยื่อ ไก่คือผู้ล่านะคะ หรือเราผู้หญิงสมมุตินะคะ ผู้หญิงเป็นผู้ล่า ผู้ชายเป็นเหยื่ออ่ะถูกไหมหรือไม่ใช่นะคะนี่เป็นยกตัวอย่างเฉยๆสองภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูลนะคะ ซึ่งภาวะพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการอยู่รวมกันอของสิ่งมีชีวิตสองชนิด แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประโยชน์เพียงอย่างเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์ และไม่ได้เสียประโยชน์นะคะ อาจจะอยู่เป็นที่พึ่งพิงนะคะ อย่างเช่นเถาวัลย์นะคะ เกาะกับต้นไม้ใหญ่ คือต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ มันไม่ได้เสียอะไรเลย ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่ามาขอพึ่งพิงอาศัยนะคะ หรือบางทีถ้าเสียก็อาจจะขอสารอาหารนะคะ ก็คือได้ประโยชน์แค่ฝ่ายเดียว ถ้าเป็นในส่วนของอิงอาศัยหรือว่าภาวะเกื้อกูลเนาะ กลุ่มที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ที่สามก็คือได้ประโยชน์ร่วมกัน ฉันได้คุณก็ได้ ถูกไหม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย เราได้ประโยชน์ร่วมกันไหมคะ เราได้ประโยชน์ร่วมกันไหม อย่างเช่นครูมาสอนเรา เราได้ความรู้ ถูกไหมคะ ครูได้อะไรอ่ะ ครูได้ความสัมพันธ์ที่ดีจากเด็ก ถูกไหม หรือบางทีเนี่ย เราไปทำงาน เราไปช่วยเพื่อน อ่า บางคนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวฉันขอดูงานด้วย ช่วยกันทำงาน อ่า อีกคนหนึ่งก็งานก็เสร็จ อีกคนหนึ่งงานก็เสร็จ อันนี้เขาเรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ สี่ก็คือภาวะพึ่งพาอาศัย ถ้าเป็นพึ่งพาอาศัยกันก็คือเหมือนกันค่ะ อยู่ด้วยกันสองชนิด แต่ว่าข้อนี้เรามีข้อสังเกตนะคะ เรามีข้อสังเกตนะ ถ้าเป็นพึ่งพาอาศัยกัน คืออยู่สองชนิดก็จริง ถ้าสมมุติว่าแยกกันไปแล้ว แยกกันไปแล้วจะอยู่ไม่ได้ จะตาย นะคะไอ้พวกนี้ถ้าแยกกันไปแล้วจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างเช่นอะไร โปรโตซัวในลำไส้ปลวก อาจารย์โปรโตซัวเป็นยังไง อ่ะ โปรโตซัวมันเป็นคล้ายๆพวกแบคทีเรียเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ที่มันอาศัยสารอาหารในลำไส้ปลวก นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโปรโตซัวเนี่ยมันจะหลั่งน้ำย่อยถูกไหม โปรโตซัวมันจะหลั่งน้ำย่อยนะคะ มาสลายเซลลูโลสให้ปลวกกิน อ่า และโปรโตซัวเนี่ยก็ยังได้สารอาหารด้วย นะ แต่ว่ามันจะต้องอาศัยในลำไส้ปลวก อาจารย์คะ ที่อื่นมันไม่อยู่เหรอ ทำไมมันต้องไปอยู่ในลำไส้ เพราะหน้าที่ของมันคือมันอยู่ในลำไส้ นะคะ อันนี้เป็นภาวะพึ่งพาอาศัยกัน ถ้ามันแยกกันอยู่เมื่อไหร่ มันตายนะคะ เพราะโปรโตซัวไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ มันต้องอาศัยชาวบ้านเขาอยู่ นะคะ อ่า ต่อไปภาวะปรสิต ถ้าเป็นภาวะปรสิตเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะคะ เห็บหมา อ่ะ เห็บหมาพูดไม่เพราะเนาะ เห็บสุนัข เห็บกับสุนัข นะคะ มีอันเนี้ยเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบปรสิต คือมันอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ถามว่าใครได้ประโยชน์ล่ะ เห็บหรือหมา เห็บมันได้ประโยชน์ถูกไหม มันมีที่พักอาศัย นะคะ สอง มันได้กินเลือดสุนัขทุกวันตลอดเวลาถูกไหม แล้วสุนัขล่ะได้อะไรจากเห็บบ้าง ไม่ได้เลยเลย แถมเสียประโยชน์อีก นะคะ อันนี้คือเป็นแบบปรสิต หรือถ้ายกตัวอย่างในชีวิตประจำวันเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ เหมือนพวกเรานี่แหละ อาศัยเพื่อนบางคนเนี่ยพึ่งพาอาศัยเพื่อน ตอนแรกก็พึ่งพาอาศัยอย่างดี แต่พอเพื่อนให้ช่วยทำอะไรเนี่ยไม่ทำนะคะ เกาะอย่างเดียว เกาะอย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลยนะคะ นะคะ เขาเรียกว่าเป็นภาวะปรสิต นะ สุดท้ายภาวะการย่อยสลาย นะคะ ถ้าเป็นภาวะการย่อยสลายเนี่ย ก็คือเป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต อ่า ใครได้ประโยชน์ล่ะ โอ้ยง่ายๆเลยค่ะ ใครได้ประโยชน์ท่านเนี้ย ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้ประโยชน์อยู่แล้ว ถูกไหม แต่สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ แต่ว่ามันไม่ได้เสียประโยชน์ใดๆ ถูกไหม อันนี้เป็นในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการถ่ายทอดพลังงานนะ การถ่ายทอดพลังงานและการหมุนเวียนของธาตุ อาหารในระบบนิเวศ นะคะ ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการถ่ายทอดของพลังงานในระบบนิเวศเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการถ่ายทอดพลังงานเขาจะเรียกว่า โซ่อาหาร นะคะ อันนี้ถ้าเป็นในส่วนของโซ่อาหารเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน โซ่อาหารก็คือเป็นมีผู้ผลิตผู้บริโภค เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วุ่นวะวุ่นวายเนี่ยเขาเรียกว่าสายใยอาหาร คือไม่ได้กินแค่เส้นเดียวอะคือกินหลายเส้นกินหลายตัวถูกไหม แต่ถ้าเป็นโซ่อาหารเนี่ยก็คือกินเหมือนกินอย่างเป็นระเบียบ กินแค่ขั้นเดียวนะคะ เพราะว่าอะไรในส่วนของการถ่ายทอดพลังงานเนี่ย ถ้าการบริโภคนะคะ ยิ่งมีขั้นลำดับที่น้อย ยิ่งได้รับพลังงานสูงที่สุด อย่างเช่น นกเหยี่ยวตัวนี้ มันได้กินน้อยถูกไหม ถ่ายทอดพลังงานเนี่ยมันได้น้อย แต่ว่ามันได้รับพลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะมันอยู่จุดที่สูงที่สุดนะคะ แล้วแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีขั้นการบริโภคอยู่นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยสังเกตไหมว่าหนูสังเกตดูตรงนี้นะคะ ว่าทำไมมันมีการลดลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นข้างล่างเนี่ยกำหนดพลังงานมาเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ จำง่ายๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการลดขั้นพลังงาน ลดขั้นพลังงานจากที่มีอยู่อย่างเช่น สองหมื่น ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีพลังงาน สองหมื่น ถูกไหม มีพลังงาน สองหมื่น แต่ว่าพอขั้นต่อไปเนี่ยพลังงานเริ่มลด เอา สิบ มาหารนะคะ หายไปทีละ สิบ ส่วน สิบ ส่วน สิบ ส่วน จนถึงขั้นสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ สองหมื่น หาร สิบ เหลือ สองพัน สองพัน หาร สิบ เหลือ สองร้อย สองร้อย หาร สิบ เหลือ ยี่สิบ ยี่สิบ หาร สิบ เหลือ สอง อันนี้เขาเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยนะคะ ผู้บริโภคจะได้รับพลังงานเพียงแค่หนึ่งส่วนจาก สิบ ส่วนเท่านั้น อ่า ก็คือสุดท้ายเนี่ยไม่ ไม่รู้หรอกว่าพลังงานชั้นล่างสุดเนี่ยเขากำหนดมาให้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเนี่ยมันต้องได้พลังงานนะคะ เพียงหนึ่งส่วนจากการบริโภคเท่านั้น มีไหมที่กินแล้วก็เหลือเหมือนเดิม เหลือเหมือนเดิม เหลือเหมือนเดิม ไม่มีนะคะ อันนี้เขาจะลดลงนะคะ เขาจะได้แค่หนึ่งส่วนจากสิบส่วนที่เขาได้แค่นั้นเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะ ส่วนการหมุนเวียนธาตุอาหารในระบบนิเวศเนี่ยก็มีอยู่สองลักษณะนะคะ สองพวกก็คือพวกแร่ธาตุที่ที่เราเนี่ยต้องการมาก นะคะแร่ธาตุแร่ธาตุแร่ธาตุเริ่มลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะแร่ธาตุเนี่ยที่สิ่งมีชีวิตต้องการมีอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลยนะคะเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นแร่ธาตุที่ต้องการปริมาณมากอย่างเช่นพวกอะไร อย่างเช่นพวกอะไรพวกคาร์บอนออกซิเจนไนโตรเจนไฮโดรเจนฟอสฟอรัสกำมะถันคลอรีนโพแทสเซียมเหล็กและทองแดงเป็นต้น หรืออาจจะมีธาตุนอกเหนือจากที่ครูอธิบายมาก็ได้ นะคะอันนี้เป็นในส่วนของแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการหาหรือสิ่งมีชีวิตต้องการ นะคะสองเลยแร่ธาตุที่ต้องการปริมาณน้อย ไม่ใช่ไม่ต้องการเลยนะคะต้องการแต่ ฉันอยากได้นิดเดียวอ่ะฉันไม่อยากได้เยอะทำยังไงดี นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นธาตุที่ประกอบเป็นน้ำหนักแห้งนะคะสารประกอบอินทรีย์ในสิ่งมีชีวิตเนี่ยอันนี้คือต่ำกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง สิ่งที่เราต้องการแต่เราไม่ได้ต้องการเยอะก็อย่างเช่นพวกอลูมิเนียมโบรอนโครเมียมไอโอดีนแมกแมก แมงกานีส นะคะอันนี้เป็นแร่ธาตุที่ต้องการปริมาณน้อย อ่าทีนี้เรามาดูว่าวัฏจักรเนี่ยมันคืออะไรนะคะวัฏจักรคืออะไรคะวัฏจักรก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลง นะวัฏจักรคือการเปลี่ยนแปลงของสาร นะคะไปเป็นส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของสาร อ่าก็คือเปลี่ยนแปลงตัวมันเองอ่ะ ให้ผันตัวเองไปเป็นตัวประกอบ นะคะ โดยมีจากโดยอ่าเป็นสารใหม่โดยจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งอย่างเช่นเราเป็นคนสำคัญเราอาจจะผันตัวเองไปเป็นคนสำรองก็ได้ นะคะใครจะไปรู้ เนาะ อ่าทีนี้วัฏจักรของเราเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามพวกใหญ่ๆนะคะหนึ่งเลยวัฏจักรน้ำวัฏจักรน้ำก็คือเป็นลักษณะของการเกิดน้ำถูกไหมคะมันจะวนเวียนคำว่าวัฏจักรก็คือมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ พอมันจบแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นจากตรงนี้คือมันหมุนเวียนบรรจบกันไปเหมือนเดิม เขาเรียกว่าวัฏจักร นะคะวัฏจักรน้ำก็คืออะไรเป็นการหมุนเวียนของสารประกอบพวกน้ำ ถูกไหมเวลามีน้ำขังน้ำมันระเหยขึ้นไปบนฟ้ามันไปจับตัวกันเป็นก้อนเมฆถูกไหมคะอ่าสักพักพอความกดอากาศมันเริ่มได้ที่และมันก็ทำให้ก้อนเมฆเนี่ยกลายเป็นสีดำ ถูกไหมคะอ่ากลายเป็นกลายเป็นสีดำทำให้ความกดอากาศต่ำแล้วก็ทำให้ฝนตก พอฝนตกลงมาตกพื้นดินมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้ นะคะอันนี้เป็นลักษณะของวัฏจักรน้ำสองการหมุนเวียนของธาตุที่มีแหล่งสะสมใหญ่แหล่งสะสมใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานธรรมชาตินะคะอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ อ่าพลังงานลม นะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ นะคะ สาม วัฏจักรที่มีการหมุนเวียนของแร่ธาตุ ซึ่งมีแหล่งสะสมในสภาพของตะกอน อ่ะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นพวกกำมะถันฟอสฟอรัส นะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยพืชเนี่ยมันจะทำหน้าที่ดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์ถูกไหม มันมาสร้างนะคะชีวมวลของพืช ชีวภาพของพืชเนี่ย จากนั้น พืชนะคะมีการเคลื่อนย้ายสู่สัตว์ เอาง่ายๆมันไม่ได้อยู่ดีๆ มันก็ไม่ใช่แบบว่าต้นหญ้าอยู่ดีๆนะคะ วิ่งไปหาวัวหาควายไม่ใช่ มันก็จะวิ่งไปหาพวกสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อ เอ้ยมันไม่ได้วิ่ง สิ่งมีชีวิตอื่นมันก็จะมาหาอาหารถูกไหม นะคะ มันก็จะกินพวกพืชพวกนี้แหละนะคะ นี่เป็นในส่วนของ วัฏจักรที่มีการหมุนเวียนของแร่ธาตุ นะคะ ต่อไปความสมดุลสุดท้ายแล้วนะคะ ความสมดุลของระบบนิเวศคืออะไร ความสมดุลของระบบนิเวศเนี่ยมันจะมีด้วยกันสี่ข้อ สี่หลักการ นะคะ จะมีด้วยกันสี่หลักการเลย อย่างแรก เอาง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกคือเป็นกฎแห่งการปรับตัว คุณจะปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองมีอยู่ นะคะ ไม่ใช่ว่าอ่ะอย่างเช่นคุณย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ กับห้องห้องใหม่เพื่อนใหม่ แต่คุณไม่ปรับตัวเลย แต่คุณให้เพื่อนๆปรับตัวเข้าหาคุณ ไม่ได้นะคะ กฎแห่งการปรับตนคุณต้องอยู่ให้ได้อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ เชื้อโรคใช่ไหม อาจารย์คะอาจารย์บอกว่าให้เราปรับตัวก็คือปรับตัวให้อยู่ให้ได้กับเชื้อโรคเหรอ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเอง อ่า มันมีเชื้อโรคใช่ไหม เราก็ป้องกันสิ ถูกไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับตัว ถ้าเป็นกฎแห่งการแทนที่ อย่างเช่น ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่สามารถปรับตัวเองได้ มันก็ต้องออกไปที่อื่น หรืออาจจะตายอาจจะสูญพันธุ์ก็ได้ นะคะ หรืออาจจะมีการอพยพ อ่า อย่างเช่นนกเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า นกบางชนิด ถ้าฤดูหนาว สมมุตินะ สมมุติว่าภาคเหนือของไทยเนี่ยมันหนาว อ่า มันก็จะอยู่ที่ภาคเหนือก่อน พอสักพักหนึ่งภาคเหนือมันถึงฤดูร้อน แต่อีสานมันหนาว มันก็ต้องมีการย้ายถิ่นฐานไปที่ภาคอีสาน ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นกฎแห่งการแทนที่ ถ้ามันไม่ไปมันก็ตาย นะคะ ถ้ามันไม่ไปมันก็ตายดังนั้น เราต้องมีการปรับตัวและมีการแทนที่ พอแทนที่เสร็จแล้วเนี่ย ในการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์จะต้องมีการทวีจำนวนถูกไหม นะคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยจะมีการเพิ่มจำนวนเพื่อที่ไม่ให้สูญพันธุ์ ถูกไหมคะ บางทีอันไหนที่เราอยากไม่ให้มันมีมันก็มี เนาะ สุดท้ายเลยกฎแห่งการควบคุม นะ กฎแห่งการควบคุมก็คือมันจะมีการควบคุมกันเองนะคะ หรือบางทีเนี่ย อย่างเช่นจำนวนประชากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะคะ เพิ่มมากเกินไปเขาอาจจะมีการแบบว่า อ่า หนึ่งครัวเรือนอาจจะ คลอดลูกสักหนึ่งคนนะคะ ใครที่มีแฝดก็ต้องเก็บแฝดอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่เกี่ยวนะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ ก็คือถ้าเป็นในส่วนของความสมดุลของระบบนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศที่เป็นพวกสัตว์หรือระบบนิเวศที่เป็นมนุษย์นะคะ เราจะต้องมีความสมดุลกับการใช้ชีวิตด้วย เนาะ ก็คือกฎสี่ข้อเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครมีข้อสงสัย นะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาส่วนไหน เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เราจะมาอธิบายกันอีกรอบนะคะ หรืออาจารย์ผู้สอนของเราเนี่ยจะมาสรุปให้เราอีกทีหนึ่งก่อนสอบนะคะ ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตจบการ อธิบายแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในส่วนของสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ